เลิกทรมานจากนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นได้เพราะตัวนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอ้อมเฮลตี้นี่คะวันนี้นะคะอ้อมจะมาบอกว่าตัวนี้แหละที่ช่วยอ้อมหายจากอาการนอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นหรือว่านอนหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทได้ค่ะวัยทำงานในช่วง 25บวก30บวก35บวกหรือมากกว่านั้นนะคะก็จะมีปัญหาที่นอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นหรือว่าหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทนะคะทำให้ร่างกายนะคะไม่ได้ซ่อมแซมเต็มที่อย่างที่ควรจะเป็นแล้วส่งผลเสียต่อสุขภาพและก็ผิวมากๆค่ะแนะนำว่าควรปรับสุขภาพพื้นฐานก่อนนะคะให้ร่างกายอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นแบบได้ลงล็อกคลิกกันก่อนนะคะแล้วถ้ามันไม่ได้จริงๆนะคะค่อยหาวิตามินหรือตัวเสริมเพิ่มเข้ามานะคะสิ่งแรกที่แนะนำว่าควรจะทำเลยนะคะก็คือมื้อเย็นนะคะเรื่องนี้นะคะหลายคนมองข้ามหรืออาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะแต่นี่เป็นสิ่งที่อ้อมรู้มาแล้วลองปรับแล้วดีขึ้นนะคะก็คือมื้อเย็นนะคะควรเป็นมื้อที่ไม่มีแป้งหรือน้ำตาลเยอะจนเกินไปนะคะเพราะว่าถ้ามันเยอะเกินไปนะมันจะทำให้ร่างกายตื่นตัวมากนะคะเหมือนเวลาที่เรารู้สึกแบบเพลียใช่ไหมตอนกลางวันเราจะอยากกินของหวานๆนะคะนั่นแหละการกินของหวานๆทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นและทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่านะคะดังนั้นอาหารที่มีแป้งหรือน้ำตาลเยอะนะคะก็ไม่ควรกินเยอะช่วงเย็นนะคะไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะคะกินได้แบบน้อยๆนะคะจะทำให้ร่างกายไม่ตื่นตัวเกินไปนะคะร่างกายจะได้พักผ่อนหลับได้ลึกหลับได้สนิทนะคะอันนี้แนะนำว่าควรทำแล้วก็มื้อเย็นก็ไม่ควรกินอิ่มมากจนเกินไปนะคะต่อมานะคะแนะนำว่าให้ปิดนะคะก็คือ Wi-Fi นะคะหรืออินเทอร์เน็ตของมือถือเนี่ยนะคะก็ปิดไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีสัญญาณต่างๆที่รบกวนเราได้เนาะอีกข้อหนึ่งนะที่อ้อมคิดว่าพอจะช่วยได้นะคะก็คือการอาบน้ำอุ่นนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นศาสตร์ของ ทางตะวันออกเหมือนญี่ปุ่นนะคะหรือว่าจีนเนี่ยเขาก็จะอาบน้ำอุ่นใช่ไหมให้ร่างกายเนี่ยได้ผ่อนคลายนะคะแต่ไม่ได้แบบร้อนจนเกินไปนะให้มันพออุ่นๆให้ร่างกายที่ตึงเครียดมาทั้งวันนะคะได้ผ่อนคลายลงนะคะกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยที่มันเกร็งตึงอะค่ะ คอบ่าไหล่เหมือนใครที่ทำงานออฟฟิศหรือต้องนั่งหน้าคอมทำงานใช้คอมตลอดทั้งวันหรือนั่งเยอะๆนะคะไปอยู่ในท่าเดิมตลอดทั้งวันมันจะทำให้ร่างกายเกร็งตึงนะทำให้เลือดลมไม่ค่อยหมุนเวียนในจุดนั้นๆนะคะหรือคนที่ต้องเดินตลอดทั้งวันหรือยืนเยอะๆนะคะบางอาชีพเนาะก็ อาบน้ำอุ่นนะได้ผ่อนคลายส่วนช่วงขาช่วงล่างนะคะสำหรับคนที่นั่งตลอดทั้งวันก็ได้ผ่อนคลายในช่วงบ่าไหล่ต่างๆเนี่ยนะเพราะบางคนที่นอนไม่หลับเพราะว่าร่างกายเกร็งตึงแล้วก็ร่างกายยังเครียดอยู่นะคะก็ลองปรับกันดูหรือว่าบางคนอาจจะใช้การนวดก็ได้นะคะประจำสัปดาห์หรือประจำเดือนเนี่ยมันก็จะช่วยให้ส่วนเนี้ยได้ผ่อนคลายแล้วก็เลือดลมต่างๆได้หมุนเวียนได้ดีขึ้นด้วยนะคะแล้วอีกข้อนะคะที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละแต่ก็อยากจะย้ำอีกทีนึงคือการจัดการความเครียดต่างๆนะคะเพราะว่าความเครียดเนี่ยถ้าเรายิ่งคิดมากคิดเยอะคิดต่อๆไปเรื่อยๆนะคะเหมือนมันถึงเวลานอนแล้วแหละแต่เรายังคิดต่อไปกลายเป็นตาค้างทั้งๆที่แบบร่างกายมันเหมือนอยากจะนอนตาอยากจะพักผ่อนแล้วแต่กลายเป็นแบบไม่หลับจ้าอย่างเงี้ยค่ะถ้าถึงเวลาแล้วนะคะก็ปล่อยวางนะถ้าเราทำอะไรไม่ได้ก็จำเป็นต้องใช้คำนี้จริงๆอะว่าปล่อยวางแล้วก็พรุ่งนี้มาจัดการใหม่เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยลองปรับหมู่และทั้งเรื่องการอาบน้ำอุ่นการผ่อนคลายนะคะการยืดกล้ามเนื้อมันดีขึ้นนะแต่มันไม่ได้ดีขึ้นมากที่สุดได้นอนมากกว่าเดิมแต่ก็ยังมีอาการหลับๆตื่นๆคือตื่นมาก็ยังไม่สดชื่นอยู่ดีนะคะอาจจะเป็นไปได้ที่ร่างกายขาดวิตามินหรือสารอาหารบางตัวที่มีส่งผลต่อการนอนของเราถ้าทำทุกอย่างแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะอ้อมก็แนะนำตัวนี้นะคะ Sharisma เนาะตัวนี้นะคะได้ทานมา 4-5 เดือนแล้วบอกได้เลยว่ารักมากนะคะอันนี้จากใจจริงเลยเพราะว่าไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องการนอนหลับให้หลับลึกหลับสนิทเท่านั้นแต่มันช่วยหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตหายปวดประจำเดือนนะคะสิวฮอร์โมนลดลงนะคะแล้วก็แบบผิวรู้สึกว่าดีขึ้นร่างกายก็สดชื่นกระปรี้กระเป๋าแล้วเป็นตัวช่วยกู้ชีวิตในช่วงที่เป็นโควิดด้วยนะคะคือจริงๆตัวเนี้ยทานเพื่อหวังผลเรื่องผิวให้มันชะลอวัยให้มันแก่ช้านะแต่สิ่งที่เห็นผลก่อนเรื่องผิวเลยนะก็คือการนอนหลับนะคะเห็นผลตั้งแต่วันแรกเลยนะคะหลับลึกหลับสนิทมากตื่นมาก็สดชื่นมากนะคะมีแรงทำงานเนาะไม่ง่วงไม่เพลียตอนกลางวันด้วยเขามีสารสกัดหลายๆตัวมากนะคะที่ช่วยเรื่องชะลอวัยหรืออะไรต่างๆนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีสารสกัดตัวไหนที่มันช่วยเรื่องการนอนหลับลึกหลับสนิทได้ดีขนาดนั้นนะคะก็เลยแบบสงสัยฉันมโนไปเองหรือเปล่านะคะก็เลยดูข้อมูลวิจัยของต่างประเทศนะคะ ก็ไล่ดูจากสารสกัดทั้งหมดนี้เลยนะคะว่าตัวไหนมันช่วยบ้างนะคะเพราะว่าอยากหายสงสัยได้รู้ว่าฉันไม่ได้มโนไปเองใช่ไหมตัวแรกเลยนะคะเป็นตัวต้นๆเลยนะคะก็คือ L-กลูตามีนค่ะตัวเนี้ยก็คือจะช่วยกระตุ้นการสร้างสารโดพามีนแล้วก็กาบาที่ทำให้ร่างกายเราหลับสนิทได้เนาะโดพามีนเนี่ยค่ะทำหน้าที่เป็นสารสื่อประสาทเขาจะมีชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือฮอร์โมนแห่งความสุขนะคะถ้าโดพามีนในร่างกายน้อยเกินไปค่ะก็จะส่งผลให้ซึมเศร้าได้หรือว่าบางคนก็จะเหนื่อยล้านอนไม่หลับและ L-กลูตามีนนะคะยังช่วยกระตุ้นการผลิตกาบาด้วยนะคะกาบาเนี่ยค่ะก็เป็นสารสื่อประสาทเหมือนกันนะคะประโยชน์ของกาบานะคะก็คือช่วยบรรเทาความวิตกกังวลเพิ่มระดับของโกรทฮอร์โมนที่ช่วยเรื่องความหนุ่มสาวค่ะแถมยังช่วยเพิ่มคุณภาพในการนอนได้ดีด้วยค่ะต่อมานะคะเป็นสารสกัดที่ชื่อไกลซีนนะคะช่วยกระตุ้นการสร้างเมลาโทนินนะคะทำให้หลับง่ายเนาะเพราะว่าเมลาโทนินเป็นตัวหลักเลยนะคะที่ทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะการหลับได้ดีหลับลึกได้ดีเนาะคือไกลซีนเนี่ยค่ะมีผลต่อการหลับมากๆเลยนะคะเพราะว่าจะไปช่วยกระตุ้นเซโรโทนินค่ะไกลซีนเนี่ยค่ะช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดเนาะทำให้อุณหภูมิของร่างกายลดลงอยู่ในจุดที่พอดีนะคะให้หลับได้ง่ายขึ้นค่ะสารสกัดตัวต่อมานะคะก็คือ blackcurrant ค่ะเขาช่วยควบคุมการทำงานของเมตาบอลิซึมและช่วยลดอาการนอนไม่หลับเรื้อรังหรืออาการหลับหลับตื่นตื่นได้ดีค่ะเพราะว่า blackcurrant มีแมกนีเซียมสูงนะคะมีผลในการช่วยทั้งเรื่องคุณภาพระยะเวลาทำให้หลับลึกด้วยค่ะมีสารสกัดอีก2ตัวนะคะก็คือคามูคามูกับทับทิมนะคะเขาจะมีแมกนีเซียมสูงช่วยในการนอนหลับได้ดีค่ะทั้ง5ตัวที่บอกไปนะคะก็เป็นสารสกัดตัวหลักนะที่ดูแล้วช่วยเรื่องการนอนหลับลึกหลับสนิทได้ดีนะคะตัวอื่นก็คือเขามีสารสกัดแบบเป็น20ตัวใช่ไหมคือตัวอื่นอะช่วยนะอ้อมว่าช่วยแบบอ้อมๆไม่ได้ช่วยโดยตรงขนาดนี้เหมือนช่วยปรับร่างกายให้กลับมาอยู่จุดที่สมดุลนะคะหลับลึกหลับสนิทร่างกายได้ซ่อมแซมแล้วก็ส่งผลออกมาเป็นแบบสุขภาพที่แบบ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวที่ดีขึ้นด้วยนะคะ สารสกัดที่ว้าวมากๆนะคะ ที่ทำให้สนใจที่จะทานนะคะ ก็คือ Telos 95 นะคะ ซึ่งเขาจะไปช่วยยืดเทโลเมียร์ของเรานะคะ ให้ยาวขึ้น ถ้าเทโลเมียร์ยาวนะคะ ร่างกายก็จะอ่อนเยาว์ชะลอวัยเนาะ เป็นแบรนด์เดียวในไทยนะตอนนี้เลยที่มีสารสกัดเทลอส 95 ที่จะไปช่วยยืดเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้น ช่วยเรื่องชะลอวัยแบบ advance เลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้เทโลเมียร์เพิ่มนะคะ ดูคลิปนี้ได้นะคะ อธิบายไว้ละเอียดเลย ตัวนี้สำหรับอ้อมอะเรื่องการนอนหลับนี่ก็ว้าวเลยใช่ไหมแต่ยังช่วยเรื่องลดอาการปวดท้องประจำเดือนสำหรับอ้อมอะหายปวดไปเลยนะคะ แต่บางคนก็อาจจะลดให้มันเบาลงไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็สิวฮอร์โมนนะคะ ที่จะเป็นช่วงก่อนมีประจำเดือนเนี่ยก็แบบแทบจะไม่มีเลยแบบเบามากบางเดือนก็ไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวดูแบบอ่อนนุ่มขึ้นนะคะริ้วรอยที่แบบว่าเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่บางทีใช้สกินแคร์ก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้แต่ตัวเนี้ยเขาทำไปถึงระดับเซลล์เพราะว่ามีสารสกัดหลายตัวเหมือน GOS อย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าไปช่วยลดริ้วรอยที่หางตาได้เนาะอ๋อแล้วอีกอย่างก็คืออาการปวดไมเกรนในช่วงที่มีประจำเดือนนะไมเกรนกับอาการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยมันมาคู่กันใช่ไหมก็คือไม่ปวดท้องประจำเดือน ไม่ปวดไมเกรนคือชีวิตเบามาก ถ้าปกติเป็นประจำมีประจำเดือนใช่ไหมก็จะแบบว่านอนซมอยู่ที่บ้านไม่สามารถออกไปลันลาได้เมาท์มอยกับทุกคนว่าวันนั้นที่เป็นประจำเดือนวันแรกนะคะ ไปเที่ยวทะเลแบบลันลาไปอีกจังหวัดหนึ่ง <laughs> คือแบบชิลมากวิ่งกระโดดถ่ายรูปสบาย คือแบบเป็นชีวิตที่ชิลฉันอยากเป็นอย่างนี้แหละ แล้วถ้าใครที่ชอบความหอมนะคะอ้อมก็แนะนำ Essential Oil นะคะ เป็นตัวที่อ้อมใช้นะ ตัวนี้ก็คือเป็นเกรดบริสุทธิ์เลยนะคะ เป็นเกรดบำบัดเนาะ ถ้าในความคิดเห็นนะคะ ก็คือถ้าใครมีอาการที่อาจจะเกิดจากอาการความเครียดอย่างเดียวนะคะอ้อมก็คิดว่าตัว Essential Oil เนี่ยก็ช่วยได้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครเป็นมาจากที่ระบบร่างกายมันรวนไปแล้วนะคะ หรือว่าขาดสารอาหารบางตัว ก็คิดว่าจำเป็นต้องเป็นตัว Sharisma นะคะ ก็แนะนำทุกคนด้วยใจจริงนะคะ ว่าให้ใส่ใจกับการนอนมากๆเลยนะคะทำยังไงก็ได้ให้นอนได้หลับลึกหลับสนิทที่สุดอาจจะไม่ต้องเป็นวิธีที่อ้อมแนะนำก็ได้ ถ้าเป็นวิธีไหน หรือตัวไหนที่เหมาะกับเรานะคะ ที่มันปลอดภัยไม่ตกค้างในร่างกายทำแบบนั้นได้เลยนะคะ แต่ทั้ง2ตัวทั้ง Sharisma แล้วก็ Essential Oil เกรดบริสุทธิ์เนี่ยค่ะที่แนะนำก็คือไม่มีสารตกค้างในร่างกายแน่นอนนะคะ สามารถทานได้ต่อเนื่องใช้ได้ต่อเนื่องนะคะ ยิ่งเฉพาะคนที่ 30 บวก 40 บวกแล้วนะคะ ร่างกายใช้มาเยอะใช่ไหมบางทีมันก็รวนได้บ้างนะคะ ถ้าเราหวังว่าเราอยากจะชะลอวัยอยากให้สิวหายผิวดีโดยการที่ใช้สกินแคร์อย่างเดียวนะคะ สกินแคร์เนี่ยช่วยได้ประมาณนึงนะคะ แต่ว่าผิวที่มันมีริ้วรอยผิวที่เป็นสิว ผิวที่ไม่ดีนะคะ ที่มันออกมาที่ผิวนะมันก็มาจากข้างในทางนั้นแหละนะการนอนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วเราใช้เวลานอนเนี่ยมากที่สุดในชีวิตแล้วทำไมถึงต้องใช้เวลานอนถึงตั้ง8ชั่วโมงเนี่ย1 ใน 3 ของวันเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายจำเป็นต้องซ่อมแซมอันที่สึกหรออันที่มันเสียหายไปอ่ะแต่ถ้าเรานอนหลับไม่ดีอ่ะมันก็กลายเป็นส่วนนั้นไม่ได้ซ่อมแซมกลายมาเป็นของที่ปรักหักพังออกมาที่ผิวที่สุขภาพหรือร่างกายเราได้เนาะสมมติว่าหวังให้ผิวดี ผิวไม่แก่หรือว่าสิวหายนะคะ ถ้าประโคมแต่สกินแคร์ไปนะคะ แต่ว่าไม่ดูแลข้างในเลยนะคะ ก็ เอาจริงๆค่าสกินแคร์นั้นอาจจะเสียเปล่าก็ได้นะ ก็ดูแลข้างในให้ดีเนาะ ถ้าใครที่ต้องการดูแลสุขภาพแบบ Inside Out นะคะ จากภายในสู่ภายนอก ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพราะว่าจะมีคลิปวิดีโอดีๆในการดูแลสุขภาพแบบ Inside Out แล้วก็การใช้ชีวิตแบบ Healthy มาฝากกับทุกคนอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย